สวัสดีค่ะพวกเรากับช่องพลายภูเบศแม่พลอยนะคะนี่ เดี๋ยวดูน้องภูเบศนี่ค่ะ
น้องปูเบ
<laughs> น้องภูเบศอ้วน <laughs> อืม
อะไรอ่ะจะเอา เอาอะไร จะเอาอะไรเนี่ยรองเท้า
รองเท้า
ไม่ได้เอารองเท้าไม่ได้
แย่งอะไรกับพี่แป้ง หนูจะแย่งอะไรกับพี่แป้งครับ
เอารองเท้าไม่ได้ เอาไม่ได้
หนูจะเอารองเท้าเหรอ
ไม่ได้
พี่แป้งไม่เข้ามาเล่นกับผมหลายวันแล้วอ่ะ
ไม่หลาแล้วเมื่อวานก็เลย
<laughs> หันหน้ามานี่หน่อยครับ
ถามครับ เดี๋ยวพี่
อาภูเบศ เอ๋ จะทำไรฮะจะทำไร หือ โอจะทำไร <laughs> อะไรภูเบศ ไปหาพี่แป้งถึงไหมถึงไหม <laughs> นี่ฝึกน้องใส่ นะคะ ฝึกน้องใส่โซ่ มาลีเร็วคิดถึงคิดถึงแรงคิดถึงแรงคิดถึงแรงมาเร็วมาเร็ว <laughs> คิดถึงพี่แป้ง เข้ามาหน่อยครับ
ยังไง
<laughs> เอ๊ะเอ๋ <laughs> ชอบเล่นรุนแรงนะ <laughs> เป็นไรของหนูเนี่ย ฮะเป็นไร เอาเอา โกรธพี่แป้งแล้วไปลงกับแม่เหรอ พี่แป้งมากอดผมหน่อยกอดผมหน่อย <laughs> ตัวเล็กกว่าน้องอีกนะเนี่ยพี่แป้งเนี่ย <laughs> น้องยังไม่ถึงขวบเลยนะพี่แป้งอายุสิบสองสิบสิบสอง <laughs> ตัวเล็กแต่ตัวเล็กน้องปิดหมดเลย น้องปิดพี่แป้งหมดเลย
ขาหลัง ขาหลังลูก
แป้งตัวเล็กกว่าน้องอีก
ขาหลัง ขาหลังแม่บอกขาหลัง ขาหลังพี่แป้งนี่ก่อนไปโรงเรียน
<laughs> มาหาใครนี่ใครมาหานี่ ใครมาหานี่ ฮะ ภูเบศครับใครมาหา
อยู่เฉย
นี่ใครมาหานี่แม่มาหานี่
เดี๋ยวพี่ พลอยอย่านะลูก
เฮ้ย อากาศเย็น มาเร็ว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 
เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาเอาเอาดัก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 
<laughs> หงุดหงิดโมโหโมโห
ทำไมเนี่ย โอ้โห
<laughs> อ่ะกอดกอด <laughs> อ่ะกอดกอด
โอ้กัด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 
อ่ะกอด <laughs> กอดดีๆกอดดีๆ
กอดอะไรรุนแรงเลยเอาเก็บไว้
<laughs> มาสิมาสิ มีเท้านะมีเท้านะ เล่นรุนแรง โมโหโมโหแล้ว ไม่มีใครเล่นด้วย เข้ามานี่สิจะไปแอบอะไรตรงนั้น ไอ้นั่นแหละ เออเอ มันพูดใครวะซ่าน พี่แป้งมาทางนี้แล้ว หาพี่แป้งแล้ว <laughs> หาพี่แป้งมาหาพี่แป้งมาหาพี่แป้ง
ทีเดียวกันเองเลย
<laughs> เจ๊เอ๋แอะแอะแอะโอ้โอ้เออ <laughs> ตกหลุม มา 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 อ้าวพี่แป้งหาย ตัวเล็กจน <laughs> ช้างปิดหมดเลย อ้าวมองหน้ากันดูผู้เบสทำ <laughs> อย่านะพี่พลอย งอนพี่แป้งแล้วหันหลังให้เลย นะน้องเหยียบมือตัวเองแล้วนั่น <laughs> จะ หงุดหงิดแล้วก็เหยียบ นู่นเหยียบนี่แต่เองก็เจ็บอีก ไปอีกทางนึงทางนึงทางนึง <laughs> มาแล้วมาแล้วดักดักดัก มาทางนี้แล้ววิ่งมาวิ่งมา อ้าวคนหาย <laughs> คนหาย คนหายไปไหน พี่แป้งหาย <laughs> จะเอ๋ เสือแม่พลอยก็ยืน <laughs> ยืนอยู่เฉยๆ หงุดหงิดโมโหโมโห โมโหพี่แป้งเหรอโมโหพี่แป้งเหรอ <coughs> เอาเอา อะไร มาเร็ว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  มานี่แล้ว มานี่แล้วมานี่แล้ว
บอย
<laughs> น้องเล่นรุนแรงนะเนี่ย ทำไมภูเบศชอบเล่นรุนแรงจังครับ แต่เออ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  มาขยับเข้ามาใกล้ๆสิ แน่จริงขยับเข้ามาใกล้ๆสิพี่แป้ง พอมาพี่แป้งไม่เห็นแล้วครับ พี่แป้งเขอ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วไปติด
ฝากกดติดตามช่องพลายทองคำน้องภูเบศด้วยนะคะ
น้องปิดพี่แป้งหมดเลย พี่แป้งตัวเล็กเกินอ่ะ <laughs>